วันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยสินค้าตัวหนึ่งที่ซึ่งปล่อยออกไปเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็มีคนสนใจมากขึ้นนะครับก็คือเจ้านี่ครับ Pulled Pork นะครับแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าหลายคนก็บอกมาว่าจริงๆรสชาติของเนื้อเนี่ยมันมีความแตกต่างกับกรณีซี่โครงเพราะฉะนั้นในเวลาทานซี่โครงไปมันจะได้อรรถรสอย่างหนึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมนี่คือสิ่งที่ผมได้ทดลองนะครับ คือว่าไม่ได้ขึ้นมานานมากนะครับครั้งสุดท้ายที่ถ่ายวิดีโอนี่น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับก็ โควิดครับอันนี้สารภาพเพราะเราเจอปัญหาเหมือนกันนะครับแล้วก็ปัญหาค่อนข้างมากแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหากันทุกวิถีทางนะครับวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย สินค้าตัวหนึ่งที่ซึ่งปล่อยออกไปเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็มีคนสนใจมากขึ้นนะครับก็คือเจ้านี่ครับ Pulled Pork นะครับเราพูดถึง Pulled Pork ไปสักประมาณ สามสี่ เอ่อ episode เท่านั้นเองนะครับก็เล่าหมดแหละว่าทำยังไงจริงๆถ้าใครสนใจนะผมมีอยู่สักตอนสองตอนผมอธิบายด้วยว่าตรงเนี้ยทำยังไงบ้างแล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีกระดูกนะเอ่อสามร้อยกรัมเท่ากันแล้วไม่มีกระดูกเนี่ยมันก็ดูเนื้อเยอะมากเลยนะครับซึ่งออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดไปฉีก มันจะออกมาเป็นเส้นๆๆๆแบบนี้นะครับหั่นก็ออกมาแบบนี้เลยเป็นเป็นลิ่มเป็นลิ่มแบบนี้เลยนะครับด้วยความที่เราใช้เวลาอบนานแล้วก็เนื้อค่อนข้างร่วนละแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าหลายคนก็บอกมาว่าจริงๆรสชาติของเนื้อเนี่ยมันมีความแตกต่างกับกรณีซี่โครงเพราะฉะนั้นในเวลาทานซี่โครงไปมันจะได้อรรถรสอย่างหนึ่งทีนี้เนื้อมันเยอะก็จริงแต่ไม่รู้จะทานยังไงนะครับถ้า basic basic ดั้งเดิมเลยเนี่ยนะครับเราจะทาน pulled pork โดยการเอาไปทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ซะส่วนใหญ่เรียกได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของสิ่งที่เราเจอถ้าเจอ pulled pork ต้องเจอเบอร์เกอร์ pulled pork แน่ๆนะครับถ้าเกิดไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ผมก็เคยแนะนำเนาะมีสัก episode หนึ่งที่แนะนำไปว่าจริงๆแล้วผมก็จะทานแบบนี้เลยนะครับกับ chip กับผักต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับหรือ อีกแบบนึงที่ผมทานก็คือว่าเอาไปวางบนขนมปังนะครับก็ทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับซึ่งก็มีลูกค้าผู้อุปการะคุณบอกมาแล้วว่าลุงลุงถ้าจะขายแบบนั้นเนี่ยวันหลังขายขนมปังมาด้วยเลยผมขี้เกียจหานะครับนี่กำลังคิดอยู่นะครับอาจจะเป็นทางรอดของผมที่ทำให้ธุรกิจมันดีขึ้นเอาละผมก็มาทดลองดูซิว่านอกเหนือจากสองวิธีที่ผมได้ได้ทดลองทานหรือว่าชอบทานอยู่เนี่ยนะครับ อย่างอื่นจะทานได้ไหมนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมนี่คือสิ่งที่ผมได้ทดลองนะครับ จานแรกที่เราไปทำง่ายสุดเลยนะครับสมมุติถ้าเกิดผมไปซื้อข้าวขาหมูมานะครับขอน้ำน้ำขาหมู นะครับเอามาอยู่ด้วยนะแล้วราดไปบนข้าวนะแล้วเอาเจ้า pulled pork วางนะ confirm อร่อยมากแล้วก็ถ้าผมจะเลือกทานเนี่ยผมจะเลือกอันนี้เป็นอันแรกเลยเพราะง่ายนะครับหรือท่านซื้อข้าวขาหมูมานะครับลองก็ได้นะครับแล้วก็เอา pulled pork เนี่ยไปทานด้วยนะครับอีกแบบหนึ่งที่อาจจะแบบ อยากจะได้ความหลากหลายของมันนะครับแล้วก็เอาเจ้า pulled pork นี้ไปลองทำนะครับก็มีข้าวผัด pulled pork นะครับซึ่งอันนี้ลองมาแล้วผมว่าไม่ work เพราะว่ารสชาติข้าวผัดเนี่ยมันโดนกลบด้วยซอสที่เราใส่เข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกซอสเอ่อซอสถั่วเหลืองเนี่ยนะครับตัวกลบกลิ่นควันผมเลยแหละมันจะมันจะแย่งกันมันจะแย่งกันเด่นนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งใส่น้ำตาลใส่ซอสอย่างอื่นลงไปด้วยนะครับซอสต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวกลบเจ้าเสน่ห์ของเจ้า pulled pork นะครับยกเว้นถ้าผมจะทำผมจะใส่ใส่ซอสไม่เยอะบางๆมากเลยนะครับแล้วก็ผัดกับน้ำมันปกตินะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ไข่ไม่ต้องใส่อะไรข้าวใส่ผัก เนี่ยแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ผัดกับ pulled pork ไปโดยที่ซอสเนี่ยไว้ใส่ตอนกิน นึกออกไหมเราชอบใส่น้ำปลาพริกนะลักษณะเดียวกันเลยรับประกันได้เราจะรักษาเสน่ห์ของเจ้า pulled pork นี้ไว้ได้อันนี้เจ้าผัดกะเพรานะครับเมนูที่ใครๆก็ชอบนะครับถ้าข้าวผัดไม่ work เพราะซอสมันไปกลบผัดกะเพราไม่ต้องพูดถึงนะครับผมได้ไอเดียมาจากกระเพราเนื้อเปื่อยนะครับแม่มันจะหอมมากเลยแต่ความหอมมันคือเนื้อเปื่อยเนี่ยยังมีกลิ่นของเนื้ออยู่มันไม่ได้กลิ่นควันอย่างอื่นนะฮะมันเป็นกลิ่นของเนื้อแล้วเอาไปผัดกะเพรามันก็เหมือนเรากินกะเพราเนื้อเราได้เราได้ความหวานอมมันของเจ้าเนื้อเปื่อยมันก็อร่อยดีใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่ work โอเคอีกสองจานข้างหน้านะครับแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับผมเป็น the winner นะครับของผมเลยก็คือเจ้าบะหมี่ บะหมี่อ่ะบะหมี่หมูแดงอ่ะนะครับแต่ไม่เอาหมูแดงอ่ะนะครับคือเราทำบะหมี่แบบนั้นเลยนะครับได้ซุปแบบนั้นเลยแล้วใส่ผักแบบนั้นเลยเนี่ยนะครับแล้วเอา pulled pork วางนี่ผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะน้ำซุปแบบจืดๆมาจากร้านเลย ผักก็มาจากร้าน บะหมี่ก็มาจากร้านคลุกเขาคลุกน้ำมันมาเรียบร้อยนะครับแล้วเขาแยกถุงมาแล้วผมก็เอาหมู pulled pork วางคือคือผมบอกว่ามันเข้ากันมากอ่ะเข้ากันจริงๆเลยนะครับแล้วถ้าผมตั้งจะเติมนะผมจะเติมผมจะเติมเผ็ดผมจะพยายามระวังเรื่องเปรี้ยวนะครับถ้าท่านมีโอกาสได้ลองนะอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ชอบกินน้ำก็กินแห้งใช่สิไม่ชอบกินน้ำก็ต้องกินแห้งเนาะก็เนี่ยอย่างเงี้ยเลยแห้งๆแบบนี้เลยนะครับจริงๆเลยแค่นี้ก็อร่อยมากนะอร่อยมากจริงๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนี่คือคำแนะนำง่ายๆนะครับว่า pulled pork ไทยทานยังไงได้บ้างอย่างที่บอกผมชอบทานอยู่สองลักษณะเท่านั้นเองก็คือเอ่อทานเลยแบบนี้เลยนะครับกับชิปกับผักลวก หรือจะไปทานกับขนมปังเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็ work อันนี้ work แบบ work อยู่แล้วแล้วผมมานั่งคิดว่าทำไมแฮมเบอร์เกอร์ work ก็คือซอสที่วางส่วนใหญ่ซอสที่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ก็จะเป็น ketchup นะครับมี มายองเนสอยู่บ้างนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่มันขาดไปเวลาเนี่ยเหมือนกับที่ผมบอกว่าข้าวกับ pulled pork อย่างเดียวมันจะขาดตัวเชื่อมสิ่งที่มันขาดคือมันเป็นความหวานที่ไม่ใช่หวานแบบหวานน้ำตาลนะฮะมันเป็นหวานที่จะต้องมีลักษณะแบบแบบคล้ายๆซอสมะเขือเทศลักษณะแบบนี้นะครับใจผมเนี่ยคิดว่าเจ้า pulled pork เนี่ยมีค่ามากกว่านี้เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเอาไปพัฒนาเป็นเมนูใหม่นะครับเมนูใหม่ๆที่จะออกอยู่ในตลาดเช่นบะหมี่ หมูอบรมควัน ข้าวหน้าหมูอบรมควันนะครับ โอเคครับผม หวังว่าคงจะมีประโยชน์ได้ไอเดียนะครับ แล้วก็ใครมีไอเดียอยากให้ผมเอ่อทำอะไรทดลองอะไร ยินดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ